พระมะตูม สุดปิติ เทศน์ให้พ่อแม่ฟัง สาม ชั่วโมง จากไม่คุย สิบห้า ปี กลับมาให้อภัยกัน ถือเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตพระมะตูม ที่ตอนนี้ยังคงอยู่ในผ้าเหลือง หลังบวชมาได้สองอาทิตย์ เมื่อมีโอกาสได้เทศน์ให้โยมพ่อโยมแม่ ที่หย่าร้าง และไม่คุยกัน สิบห้า ปีฟัง โดยพระมะตูมได้โพสต์ภาพ พร้อมกับแชร์ความปิติในใจ ผ่านข้อความในไอจีส่วนตัวว่าภาพที่อาตมารอคอยมา สิบห้า ปี หลังจากโยมพ่อโยมแม่อาตมาหย่าร้าง แล้วแยกทางกันร่วม สิบห้า ปี ที่ไม่พูดจากัน วันนี้อาตมามีโอกาสได้เทศนาธรรม ให้โยมพ่อโยมแม่ ฟังตามธรรมเนียมสงฆ์ ในใจขอเพียงแค่พวกท่านอภัยให้กัน ไม่ถือโทษโกรธกัน เพราะยิ่งโกรธยิ่งทุกข์ ยิ่งเกลียด ยิ่งไม่เป็นสุข อาตมาอยากให้โยมพ่อโยมแม่พ้นทุกข์เหล่านี้หลังจากเทศรวม สาม ชั่วโมง ภาพที่เห็นตรงหน้าคือ โยมพ่อโยมแม่เลิกแล้วต่อกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน พร้อมโอบกอดกัน มันเป็นภาพที่อาตมาปิติที่สุดในชีวิตของลูกคนหนึ่ง ในตอนแรกอาตมามีความตั้งใจที่จะบวชเรียน เพื่อทดแทนคุณท่านเท่านั้น แต่อาตมากลับได้รับกุศลผลบุญในการได้ครอบครัวกลับมา ถึงพวกท่านจะไม่ได้กลับมาในฐานะสามีภรรยา แต่อาตมาดีใจเหลือเกิน ที่เห็นบิดามารดาผู้ให้กำเนิดกลับมาในรูปแบบของมิตรที่ดีต่อกัน ขอให้กุศลผลบุญที่อาตมาได้บวชเรียนครั้งนี้ ส่งผลให้โยมพ่อโยมแม่มีความสุข หมดเรื่องทุกโศก กลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เพื่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้อาตมาได้ทดแทนคุณไปนานๆด้วยเถิด และอาตมาขอนำเรื่องราวในครอบครัวตัวเอง แชร์เพื่อเป็นกุศลทานให้ทุกท่าน ได้ตระหนักและย้อนกลับไปดูแลและห่วงใยบุพการี และครอบครัวพวกท่านทั้งหลาย เพราะครอบครัวเปรียบเสมือนรากไม้ ถ้ารากไม้แข็งแรง ต้นไม้จะผลิตดอกออกผล และเติบโตอย่างแข็งแกร่งและสมบูรณ์ ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขทั่วทุกคนเทอญ สาธุ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ